เยี่ยมไร่ชมสวน
สวัสดีครับผมเจริญทองหลอม แห่งเยี่ยมไร่ชมสวนนะครับของสวนเกษตรแม่โจ้ท่าคอยครับ วันนี้ผมยืนอยู่ที่สวนหมากของผมนะครับซึ่งเป็นผมได้ ใช้ พื้นที่นานะครับที่ผมซื้อจากพี่น้องเกษตรกรนะครับ ที่เขา ขายนาให้ผมแล้วก็ เป็นนาข้าว ในดั้งเดิมนะครับแล้วก็ผมก็เริ่มปลูกปลูกหมาก นะครับปรับพื้นที่ปลูกหมากมานะครับตอนนี้ก็ได้เวลาครบประมาณหนึ่งปีกับสองเดือนนะครับหมากต้นที่ที่มองเห็นอยู่ข้างหลังเนี่ยครับอันนี้ก็คือ ได้หนึ่งปีกับสองเดือนแล้วก็ยังมี ต้นกระท่อมอีกนะครับต้นกระท่อม ซึ่งอันนี้ก็เป็นกระท่อมที่ก้านแดงชุมพรที่ ผม เอ่อเอาซื้อยอดมาเสียบนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็ได้ทดลองนะครับจาก หลังจากที่ยุ่งๆกับ ภารกิจของสวนมานานนะครับตอนนี้ผมก็ได้สูตรในการที่จะดูแล สวนหมากของผม นะครับซึ่งไม่ว่าจะสูตรการให้น้ำหรือว่าการให้ปุ๋ย นะครับเพราะว่าผมสังเกตว่าการที่หมาก เราปลูกนะเรายกล่องหลังเต่านั้น นะครับก็ ก็เป็นการดีดีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าทำให้ มันมีมีเนินสูงขึ้นมาแล้วก็มีร่องน้ำสำหรับเวลาน้ำมากนะหรือฝนตกมากก็ น้ำก็จะไหลลงรวมกันอยู่ที่ร่องแล้วก็ไหล ออก สู่ พื้นที่ที่ลุ่มต่ำกว่านี้นะครับแต่ว่า ลองสังเกตแล้วนะครับถ้าเฉพาะที่ที่อยู่ใกล้ร่องเนี่ยมันจะต้นมันจะโตช้าแล้วก็เหลืองนะครับแต่สู้ไอ้ไอ้ที่บนอยู่ส่วนกลางนี่ไม่ได้ นะครับอยู่ตรงกลางแปลงเนี่ยมันจะสูงมันจะโต และก็เขียวงามดีนะครับเพราะนั้น ผม และอีกอย่างหนึ่งผมก็ได้ทฤษฎีอีกอันหนึ่งก็คือว่าการจะหมากเนี่ยสามารถ อดน้ำได้อดทนน้ำได้นานพอสมควรนะครับ ก็จะเล่าให้ฟังว่าอดเอ่อเขาสามารถอดแล้งได้พอในระดับหนึ่งก็คือว่า อย่างผมได้พูดคุยกับผู้กำกับดิเรกนะครับท่านบอกว่า ตั้งแต่ฝนตกมาวันที่สองพฤศจิกา สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ย จนมาถึง ประมาณวันที่สอง มกราเนี่ยนะครับ เขายังไม่เคยรดน้ำเลยนะครับเพราะนั้นเขา ถือว่า เขาหา เขาอยู่ในเขาสามารถหากินน้ำในใต้ดินได้ในในระดับหนึ่งขนาดสองเดือนที่ไม่ให้น้ำเลย หมากเขาก็ยังโตนะครับเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าหมากเนี่ย สามารถงดน้ำได้ในระดับหนึ่งเหมือนกัน เหมือนอย่างผมปลูกในปีที่แล้วนะครับเดือนเมษายน ผมปลูกเดือน เอ่อวันที่สิบเอ็ดธันวา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ พอกลางเดือนเมษายนนะผมงดน้ำไปประมาณยี่สิบกว่าวัน เนื่องจากผมจะฉีดยาฆ่าหญ้า แล้วก็หลังจากฉีดแล้วก็ต้องรอให้หญ้าตายก่อนผมงดไปประมาณยี่สิบห้าวัน ทั้งๆที่กลางเดือนเมษาแล้งสุดแล้งก็แล้งร้อนก็ร้อนนะ หมากผมไม่ตายเลยครับนะผมก็รีบเอาน้ำใส่ ก็สังเกตว่าเดือนเมษามันก็ยังทนได้ขนาดหมากอายุนั้น ตอนนั้นปลูกได้ สี่ห้า เดือนเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมก็มาคิดใหม่นะครับคิด ว่าถ้าเป็นพื้นที่อย่างเนี้ยนะครับเราก็ เราก็กำหนดเลยก็ได้ครับเพราะว่า เวลาจะให้น้ำเราจะให้น้ำเป็นเป็นเวลาดีกว่านะครับแล้วก็ใส่ปุ๋ย ทุกครั้งนะฮะปุ๋ยนี่ก็ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วันก็ ถ้าเราใส่แล้วมันก็จะสามารถดูดกินเข้าไปในลำต้นหมดนะครับหมด หมดฤทธิ์ของปุ๋ยนะหมดคุณภาพแล้วครับ นะถ้าน้ำดีๆเจือจางดีๆ เพราะฉะนั้น เมื่อรอบมันประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วันเนี่ยผมก็เลยกำหนดใหม่ ว่าผมจะใส่ปุ๋ย ใส่ใส่น้ำทุกยี่สิบวันนะฮะ หลังจากใส่น้ำแล้ว ใส่ให้มันเต็มที่เลยนะฮะใส่ให้มัน ท่วม ท่วมทุกต้นเลยนะครับใส่ให้ กะว่าทุกต้นได้กินน้ำแล้วนะใส่ว่าวันสองวัน แล้วก็ ทิ้งไว้สักคืนหนึ่งแล้วหลังจากนั้นก็เทน้ำออกนะครับอันนี้สำหรับของสวนเกษตรแม่โจ้ที่นี่นะครับแม่โจ้ท่าคอยที่นี่นะครับ เทน้ำออกปุ๊บดินก็ยังชุ่มชื้นอยู่ผมก็ใส่ปุ๋ยลงไปทันทีเลย นะครับ สำหรับปุ๋ยที่ใส่นั่นก็คือเราก็เน้นเรื่องแอมโมเนียซัลเฟตนะครับหรือ ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ ปุ๋ยสมัยโบราณนะครับกระสอบละห้าร้อยกว่าบาทในเวลานี้นะครับ อ่าแล้วก็ปุ๋ยสูตร สิบหก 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 นะครับอันนี้ก็ปุ๋ย กระสอบละพันกว่าบาท หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย บาทแล้วแต่ ระยะเวลาที่ปุ๋ยถูกปุ๋ยแพง นะครับเราก็ใช้ปุ๋ยสองชนิดนี่แหละครับในการ ใส่ นะครับ เหตุผลก็คือ เรามาสังเกตว่า หมากเนี่ย ปุ๋ย ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ เนี่ยถ้าใส่ไปปุ๊บเนี่ยมันจะเขียวปั๊บเลยนะฮะนะฮะอย่างเงี้ยครับ มันจะเขียวพอเขียวปุ๊บมันก็จะมี ยอดพุ่งออกมาเลยครับนะฮะ อันนี้ก็จะได้รับปุ๋ยสีมันจะเปลี่ยนไป แล้วก็ยอดจะพุ่งมาพอยอดพุ่งมาปุ๊บเนี่ย อันนี้คือมาจากปุ๋ย ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับไอ้ยอด ต้นใบ แต่ส่วน ส่วนอ่า ลำต้นนะที่มันจะขยายเนี่ย มันต้องใช้สูตรเสมอนะครับคือ สิบหก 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 เพราะฉะนั้นผมจึงใช้ ในสูตรของผมเนี่ยผมก็เลยใช้ ปุ๋ย สูตร ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ หรือแอมโมเนียซัลเฟตผสมกับ สิบหก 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 นะครับอย่างละครึ่งครึ่งนะครับ นะเอาไม้จิ้มลงไปใน ที่ข้าง ห่างจากลำต้นสักประมาณหนึ่งคืบ แล้วก็พอเป็นรูแล้วก็เอาปุ๋ยหยอดลงไป แล้วก็พ่นน้ำตามหรือว่าถ้าตรงไหนที่มัน เป็นใกล้ๆร่องน้ำแฉะเราก็น้ำก็ซับซึมอยู่แล้วเราก็ เอาเท้าเหยียบปิดดินไว้เพื่อไม่ให้ปุ๋ยเกิดการระเหิดนะฮะเพราะว่าปุ๋ยยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์เนี่ยเขาจะมีการระเหิดหรือระเหยไปในทางอากาศถ้าเราไม่รีบรดน้ำตามนะครับ ก็อันนี้ ก็เป็นสูตรของผมทีนี้เราก็ลองมาสังเกตดูครับว่า ตั้งแต่ ผมใส่เนี่ยผมเริ่มใส่ น้ำใส่ปุ๋ยเนี่ย ก็วันที่สิบสองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เป็นวันที่หนึ่ง นะฮะหนึ่งมกเอ่อหนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับครบยี่สิบวันพอดี จากเริ่มแรกที่ผมใส่มาถึงวันนี้ ต้นไม้ มีความเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างนะหมากผมใส่สองปุ๋ยสองอย่างนี้ส่วนกระท่อมเนี่ยเท่าที่สังเกตเนี่ยเขาจะชอบปุ๋ยยี่เอ่อสี่สิบหกศูนย์ศูนย์หรือปุ๋ยยูเรีย เขาชอบปุ๋ยยูเรียเพราะฉะนั้นกระท่อมก็มีการเปลี่ยนแปลงเหมือนกันนะครับเพราะนั้นผมปลูกหมากกับกระท่อม เสริมกันไปนะฮะลองมาดูนะครับ วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบของการ ให้น้ำและให้ปุ๋ย ก็มาดูกันครับความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นและไปดูย้อนหลังตั้งแต่ผมใส่ครั้งแรกเริ่มมาครับ นี่ครับต้นต้นหมาก ก็จะเขียวงาม งามดีนะสดใส นะฮะต้น เขียวเข้มนะเขียวเข้มขึ้นมาเลย นะครับ เขียวครึ้มเลย นะกระท่อมก็เช่นเดียวกันนะครับใบเขาก็จะเขียว มันขึ้นมานะฮะ กระท่อมนี่ผมผมตัดยอดนะฮะตัดตัดยอดกลางเพื่อไม่ให้มันโตเกิน เพราะว่าเวลา เอ่อมี เอ่อกระท่อมถ้ามันโตเยอะเกินไปเราก็ปีนขึ้นยากนะครับ อันนี้ครับ ก็สามารถ สังเกตดูได้จาก ต้นหมากที่ วันนี้เป็นวันครบที่จะต้องใส่น้ำและก็ใส่ปุ๋ยเป็นครั้งที่สอง นะครับหลังจากห่างหายไปนาน อันนี้ครบ หนึ่งปีกับ เอ่อสองเดือนวันนี้ละครับ เท่าที่ปลูกหมากโกอินเตอร์แห่งนี้มานะครับ ผมใช้ น้ำจากโซลาร์เซลล์ด้วยนะครับ ลองมาดูย้อนหลังครับว่าผม เริ่มใส่นะแล้วเป็นอย่างไรบ้าง ตอนนี้สวนหมากผม ก็ถือว่า จากพื้นที่นาเดิมเนี่ย ก็สวยงามขึ้นดีขึ้น นะฮะ หมากสูง เกินศีรษะผมไปแล้วนะครับนะฮะ ต้นนี้ก็สูงประมาณเท่าเท่าหัวผมแล้วครับ ก็ก็มาดูนะครับ แต่ละต้นแต่ละต้น นะได้น้ำได้ปุ๋ยดี ต้นนี้เขาก็จะตั้งกอแล้วครับ เนี่ยยอดเขาถอดแล้วก็ลำต้นเขา นี่ครับแล้วก็ผมก็ยังใส่ปุ๋ยคอกด้วยนะครับผมเอาปุ๋ยคอกมาใส่ก็คือขี้วัวมาสักประมาณสอง เอ่อสองขันตักน้ำนะครับ สองขันตักน้ำเอามากองใกล้ๆนะครับ เพื่อให้ ปุ๋ยคอกค่อยๆละลายไปปรับสภาพดินด้วย นะ ทั้งหมากทั้งกระท่อม ผมใส่หมดครับ นะผมใส่ทุกต้นเลย เพราะว่าเขาจะได้ทั้งปุ๋ยเคมี และ ปุ๋ยอินทรีย์นะครับที่ได้จากขี้วัว นี่ครับ ลำต้นเขากำลังแต่ตั้งกาบตั้งกอแล้วครับ ครับเห็นไหมครับว่าผ่านมา ยี่สิบ วันนะทั้ง หมากทั้งกระท่อมเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมามากมายนะครับเพราะฉะนั้น การปลูกหมากไม่ยากครับ แล้วก็การใส่น้ำใส่ปุ๋ย ก็เป็นเรื่องที่ เราก็อยู่ ในวิสัยที่เราจะทำได้อยู่แล้วนะครับเพราะถ้าเรารู้จักหมากดีพอนะฮะหรือว่าใครมีข้อมูลอย่างไรนะฮะเราก็จะหาค้นคว้า หรือพิสูจน์เพิ่มเติมไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นณวันนี้ ผมก็ภูมิใจว่าสวนหมากที่ผม นำนาข้าวมาเปลี่ยนแปลงเป็นนาหมากนั้น ก็ได้ผลได้ดีระดับหนึ่งนะครับเพราะนั้นก็ชื่นใจครับ เพราะนั้นเห็นต้นหมากเจริญเติบโตแล้วนะครับ เราก็รู้สึกว่า เราก็ มีความ มั่นอกมั่นใจนะครับ ทั้งกระท่อมด้วยนะฮะกระท่อมก็ อย่างนี้ครับก็เติบโตไป ต้นกระท่อมสูง มือจะจะเอื้อมได้อยู่แล้วนะครับ ต้นหมากก็ไล่ตามไปนะครับแต่หมากเนี่ยเขาคงสูง สูงกว่ากระท่อมแหละแต่ว่าหมากเนี่ยคนมาปีนเก็บเองได้แต่กระท่อมเนี่ยเราต้องมาปิดปีนเก็บเองนะครับเพราะนั้นเราก็ควบคุมยอดไม่ให้สูงเกินไปแต่หมากนั้นสูงเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไร ทางบริษัท จะส่งคนมาปีนนะครับผู้ซื้อมา มาปีนเองก็ ไม่ยากครับสำหรับการสร้างสวนหมากนะหรือในนาในนาข้าวแล้วก็สร้างได้ทุกที่นะครับไม่ว่านาไม่ว่าสวน ไม่ว่าพื้นที่อย่างไรนะครับ เพราะเรา ขอให้มันมีน้ำนะแล้วก็ดูแลเรื่องปุ๋ย นะยาฆ่าแมลงไม่มีเลยผมไม่เคยได้ฉีดยาฆ่าแมลงเลย ผ่านมาหนึ่ง หนึ่งปีกว่าเนี่ยผมไม่ไม่ไม่ได้มี ความเดือดร้อนที่จะต้อง ฉีดยาฆ่าแมลงใดๆเลยนะครับแต่หมากผมก็เจริญเติบโตเอาเติบโตเอานะครับเพราะนั้นก็เป็นสวนที่ เติบโตขึ้นมานะฮะเป็นลักษณะของสวนแล้ว นะครับ ก็ ลอง ให้ อยากจะปลูกปลูกหมาก ให้ประสบความสำเร็จนะฮะมาเรียนรู้ด้วยกัน นะครับ สวนเกษตรแม่โจ้ท่าคอย ยินดีให้ความรู้กับทุกท่านครับ